ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง RACER R6 อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับ GoPro 4 นะ เพราะว่าผมอยากลองจะซื้อ GoPro 4 มาใช้ คือไม่ใช่อะไรหรอก คือมันก็ต่อไม้ง่ายดีอะแต่คุณภาพวิดีโอก็ตามอย่างที่เห็นนะ ผมว่าก็ไม่ได้แย่อะวันนี้เราจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ คือเขาก็ไม่ได้จ่ายน้ำมันเครื่องกูหรอก กูซื้อเอง บอกแล้วกัน Castrol Power One Racing แล้วกันนะเพื่อเขาสปอนเซอร์รอบหลัง <laughs> โอเค คือผมเห็นได้หลายช่องเขาใช้กัน แล้วก็พี่เบนซ์ที่เจริญยนต์ ซึ่งบอกได้เลยว่า ผมอยากได้เพราะพี่เบนซ์นี่แหละ <laughs> คืออยากลองเปลี่ยนดูนะ คือมันสมรรถภาพผมไม่รู้จะพูดไง ต้องลองใช้ก่อน คือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ต้องลองดูนะ อาจใช้ดีไม่ดีก็ว่ากันอีกทีนึง ถ้าเสียงไมค์หรืออะไรไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งได้มาลองใช้นี่แหละ GoPro 4 ผมอาจจะเอาไว้ใกล้จมูกนิดนึงนะ เสียงลมหายใจอาจจะเข้า คือผมไม่ได้ใส่โม่งด้วยไง มันก็ค่อนข้างที่จะพูดง่ายหน่อยนิดนึง อ๋อ เฮ้ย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 ใจเย็นดิพ่อหนุ่ม โอ้โห กูเนี่ยใจเย็น ต่างคนต่างจะไปขวากัน เออ อุ้ย โอ้ย ออกซอยมาแบบนั้นเลยเหรอ พูดถึง Castrol แล้วกันนะ พูดแบบอารมณ์เหมือนเขาสปอนเซอร์ ก็หลังจากที่ได้ดูคลิปจากพี่เบนซ์นี่เจริญยนต์นะครับ ก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับ เราไม่ได้ใช้ในการขี่ลงสนามนะ เราใช้แบบกึ่งขี่มีขี่สนามบ้างบางทีนะครับ แล้วก็อาจจะใช้แบบว่าประมาณว่าเรากึ่งที่จะ อุ้ยเฮียลืมดูรถข้างหน้าเลย มองไม่เห็นนะมันดำนะ ฟิล์มข้างหน้ารถเขาก็ดำด้วย มันกึ่งที่จะใช้ได้สองแบบ โดยรวมผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีอะ แล้วก็เรื่อง ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ นะ อันนี้ก็ช่วยเหมือนกัน ช่วยหลายอย่างเลย GoPro 4นี่น่าจะไม่มีการสั่นนะดูแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ค่อยได้อะไรมากมายกับมัน ดูที่หัวผมอีกทีนึงอ่ะ ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับ ไปเลยครับไปก่อนเลย โอเคอุ้ยลุง <laughs> ลุงดูแต่ฝั่งนี้ลุงไม่ดูอีกฝั่งหนึ่งเลย ก็ไม่มีใครจอดให้คนแก่ข้ามหน่อยเนาะ ก็รีบกันเกินไป รู้สึกได้ว่าน้ำมันเครื่องของศูนย์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกียร์จะติดขัดนิดหน่อยนะ ผมจะลองดูเหมือนกันว่าถ้าเกิดแก้ไขจากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วมันจะช่วยได้เยอะหรือเปล่า แต่ผมว่ามันเตะเกียร์ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยนิ่มไม่ค่อยจะ คิดดูว่าผมเกียร์ค้างมา 2-3 รอบอะจาก3ลง2ประมาณ4ลง3อะไรแบบเนี้ยมันจะชอบค้างอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ไม่รู้เป็นที่เฟืองไม่รู้ว่าเป็นที่เกียร์หรือว่าอะไรนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จะลองดูว่าน้ำมันเครื่องตัวเนี้ยมันจะช่วยให้พวกเกียร์พวกนี้มันหายหรือเปล่า ก็ต้องลองดูในระยะยาวนะครับเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีนึงถ้าเขาสปอตโอ้ โห what the fuck กูนี่ก็จะหันมาใส่กู หาขัวมึงเอ้ย ทำไมวันนี้รอบมันไม่ขึ้น 6,000 เลยวะกูขี่โหมด standard หรอหรือยังไง โหไม่ใช่อะไรหรอกคือแม่งน้ำมันเครื่องหนักมากอะแล้วมีกองน้ำมันเครื่องด้วยไง ไปมาถึงอู่ตำหม่ำเรียบร้อย พี่มาสวัสดีครับ โอ้ เฮ้ยผมว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้นะความรู้สึกใหม่ว่ะ ต้องลอง test ดูก่อนนะ ต้องลอง test ก่อนว่าน้ำมันเครื่องมันเป็นยังไง ขอออกไปไกลนิดนึง ออกไป test น้ำมันเครื่อง อ๋อ เฮ้ยผมว่ามัน smooth ขึ้นว่ะ มันไม่ได้แรงนะแต่มัน smooth ขึ้นผมว่ามันทำให้แบบมันดูแรงอ่ะ เออ เฮ้ยมันแปลกๆเว้ย ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมเปล่า เออแต่เขาจะคิดเหมือนกูได้ไงเขาไม่ได้ขับรถกู อาจจะเล่าคร่าวๆแล้วเล่าคร่าวๆแล้วกันถ้าเกิดมันไม่ดีก็ไม่ดีอ่ะอย่างที่ว่านะ เรายังไม่ได้ลอง shifter นะเดี๋ยวค่อยลองลองก่อนขอลองหน่อย กูลืมไปว่ายางเพิ่งล้างมา <laughs> เดี๋ยวผมยางมันลื่นแล้วนึง เคลียร์พื้นผิวก่อน เฮ้ย shifter คือดี ผมว่า shifter มันนิ่มขึ้น เตะสัมผัสมากมากขึ้น หวัง ว่ามันจะไม่ว่าวเกียร์นะ โอ้ เอาเรื่องว่ะ อัตราเร่งเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวอันนี้มันแค่เด็กๆเขาขับกัน เดี๋ยวเราต้องขับให้มันรู้สึกมากกว่านี้ ไม่ได้ลองแบบจนเร็วนะเราลองแค่ให้มันรู้สึกเฉยๆ คือไม่ใช่อะไรยางผมมันลื่นไงทุกคน ผมเพิ่งล้างโซ่มาล้างอะไรมาด้วยไง shifter อาการสะดุดยังไม่แน่ใจ ว่ามันจะเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องหรือเปล่า แต่ไม่ได้เป็นเมื่อกี้นะผมหมายถึงว่าผมเคยเป็น ผมว่าโอเคขึ้นโอเคขึ้นมากๆเลย สักนิดสักหน่อย ออกมาสักนิดสักหน่อย เบอร์50อาจจะต้องใช้ความร้อนสูงหน่อยนิดนึงนะเวลาเราขับเนี่ยเราต้องวอร์มนานหน่อย รุ่นพี่บอกว่า อย่าไปลากรอบเยอะเดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะมีมันจะเหมือนมันจะหมดไปอะ โอ้โห รถมันมันขึ้นหรือกูขับมันไม่ได้ขับนานวะ แต่ความรู้สึกมันได้ว่ะทุกคน ความรู้สึกมันได้ว่ะ ผมว่าดีแหละ <sighs> Castrol ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดีดีผมว่าดี ฮะ อะไรของมึงเนี่ย อย่ารอสปอนเซอร์เลยครับ ซื้อมาใช้เองแม่งเลย ดีก็ดีพูดตามตรงไม่ดีก็พูดตามตรงแค่นั้นแหละ แต่เมื่อกี้กูขับไม่ชินเดี๋ยวมันกูว่าเกียร์ไงไม่รู้ เสียงเดินเบาก็น่าจะเบาขึ้นนะ ปกติเหมือนเครื่องมันทำงานหนักมากๆอ่ะ เฮ้ยจอดขนาดนี้กูต้องร้อนขาแล้วเนี่ย แม่งไม่ร้อนขาด้วย ไม่ร้อนขาเลย น้ำมันเขาดีไม่ร้อนขาเลย ว่ามันเข้าเกียร์ดีขึ้นนุ่มขึ้น ไม่ได้พูดอวยนะเนี่ย เราลองแบตแรกอยู่เราจะพูดมากไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยลืมไปเกียร์6แล้ว โอ้ได้น้ำมันเครื่องมาแล้วกูมันใหญ่มันน้อยเลยเยอะ ขับขี่รอน้องหน่อย <laughs> ไอ้ห่า ขี่เร็วไปไหนเนี่ย ร้อนแขนอยู่นะโอ้คิดได้ไงไม่ใส่แขนไม่ใส่ถุงมือไม่ใส่แขนไอ้เสื้อแขนยาวมา น้ำมันเครื่องเขาดีอะครับน้องๆ <laughs> ว่านะถ้าใช้40เนี่ยร้อนถึงขาไปละ นี่ใช้เบอร์อะไรนี่ ใช้เบอร์50กูจะถามเขาทำไมล่ะกูคนใช้เอง ใช้เบอร์นี้มันยังผมว่ามันยังร้อนน้อยกว่าเว้ยไอ้เหี้ยข้อดีมีว่ะ แนะนำสำหรับคลาส600เนี่ยใส่50ก็ไม่แย่นะ ถ้าเน้นขี่แบบไกลๆอาจจะมีต้องใช้รอบสูงบ้างขี่แช่ๆอะไรเงี้ย ไอ้นี่กูก็จะยกล้ออย่างเดียวเลยให้เด็กมันโตหน่อย ให้เด็กมันโตหน่อย <laughs> ให้เด็กมันโตหน่อย <laughs> ให้เด็กมันโต ว่าที่จอดรถโล่งดีจังเลยช่วงโควิดเขาไม่ค่อยออกจากบ้านกันหรอก เพราะกูนี่แหละอยากออกจากบ้านกัน
นิ้วเดียว
ฮะ
ต้องดีดนิ้วเดียว
ลองพูดน้ำมันเครื่องหน่อย อุ้ย เขาไม่ได้จ่ายแล้วเนี่ย
ฮะ
เขาไม่ได้จ่ายแล้วเนี่ย
ใส่น้ำมันเครื่องเหรอ ใส่แล้วป่ะ
เราจ่ายเอง <laughs> หลังจากที่ได้ลองขี่ไปเมื่อกี้ก็รู้สึกว่า shifter มันนิ่มขึ้น แต่ผลอันนี้มันแค่ผลระยะสั้นๆได้ขี่สั้นๆถ้าได้ขี่ยาวๆต้องขี่แบบแช่ไกลและอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกได้เลยคือมันไม่ร้อนขาปกติ 80-90 เนี่ย มันจะต้องเริ่มแบบพัดลมเป่าเริ่มร้อนขาละ นี่มันความร้อนเหมือนมันน้ำมันเครื่องมันยังใหม่อยู่อ่ะ
มันเพิ่งทำงานน่ะนะ
อาจจะทำงานยังไม่เรายังไม่รู้ประสิทธิภาพมากต้องดูระยะยาว
ต้อง
แต่รู้เลยว่ามันไม่ร้อนขาแน่ๆปกติจอดไฟแดงเมื่อกี้ความร้อนอย่างเงี้ยแบบแดดอย่างเงี้ย90 กว่าๆต้องขึ้นแล้ว นี่ยังอยู่80 กว่าๆอยู่เลย ถือว่าดีอ่ะ อยากรู้ก็ลองเอง ไม่พูดเยอะ
เนาะไปลองเอง
ใช่ไปลองเองดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลองน้ำมันเครื่องสั้นๆ เดี๋ยวระยะยาวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง โอเค สวัสดีครับ
ทำไมรถเราสองคนมันหลอก